กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ใน Google Map กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลายวันวันนี้เนี่ยก็มี Squid Game นะครับ เป็นซีรีส์ดังใน Netflix เนี่ยกระจายเต็มไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย ไม่ว่าจะเป็นบทต่างๆที่ดูแล้วสนุกตื่นเต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นขนมที่เป็นน้ำตาลนะฮะ ก็โด่งดังมากมายในโลกโซเชียลเลย ซึ่งวันนี้ครับผมได้ค้นพบข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับ Squid Game ใน Google Map นั่นก็คือสถานที่ที่เขาเล่น Squid Game กันในนั้นนั่นเอง ซึ่งอยู่ในเกาหลี ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยแผนที่เนี่ยผมก็ได้ทำการก๊อปมาแล้วนะครับ นี่ครับ Squid Game เลยครับ ใน Google Map เขียนว่า Squid Game เลย โอเค เดี๋ยวเรากดค้นหากันเลยครับ โอเคครับ มาเลยครับ นี่ครับ Squid Game ใช่ไหมฮะ ผมถ้าออกเสียงผิด Squid Game หรือ Squid Game เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Squid Game.
ก็นี่คือชื่อของมันนะครับ
Squid Game.
Squid Game นะครับผมนะฮะ คือ Squid Game นะ ไม่ใช่ Squid Game นะครับ Squid Game เอ๊ะก็เหมือนกัน โอเค นี่แหละคือเกาะของเขานะครับ เดี๋ยวผมลองซูมลงไป เขาบอกว่าเป็นนี่ครับ อุทยาน Squid Game นี่ครับ บริเวณนี้ครับ นี่เขาดูว่าเขาบอกกันว่านะว่าเป็นที่เล่นเกมทั้งหมดเลยครับ คืออยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งมันลงไปได้ไหมนะ โอ้โห ไม่มีที่ไหนลงไปได้เลยครับ มีตรงไหนลงได้บ้าง ไม่มีเลยครับ เป็นพื้นที่ปิดอย่างจริงจังครับ ไม่มี Google Map เคยเข้าไป แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ น่าจะต้องโดย เอ่อ โดยสารโดยเรือเท่านั้นนะครับ นี่ครับ มีเหมือนเป็นสะพานกั้นนะครับ โอ้โห เป็นแบบพื้นที่ปิดเลยครับ กั้นทุกอย่างครับ ตัดออกจากโลกภายนอกนะฮะ แล้วก็อยู่เป็นเกาะครับของเกาหลีครับ อยู่ใกล้โซลนะ ไม่ไกลจากโซลครับ นี่ครับ Squid Game เลยครับ ก็ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ย แล้วจำพื้นที่ได้เนี่ย แล้วมันตรงหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อันนี้ได้มาจากแฟนตัวยงของ Squid Game เลยนะ เขาก็บอกว่ามันคือพื้นที่จริงเลย ก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่ามันเป็นพื้นที่จริง หรือว่าไม่ใช่พื้นที่จริงเนี่ย ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อ๋อ แล้วมีบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนป่าหรือเปล่านะครับ ในหนังมีฉากเป็นป่าไหมฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็นป่าเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรูปอะไรเลยครับ ไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ดูว่าจะมีเหมือนทะเลเหมือนอะไรครับเป็นภูเขาแล้วก็มีพื้นที่สิ่งก่อสร้างครับ ตรงนี้ มาดูรอบๆครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าซึ่งมันลงไปไม่ได้เนี่ยก็แปลว่าเป็นพื้นที่ปิดเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะนะฮะ มันก็เลยลงไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยครับมีตรงนี้ที่ปักหมุดครับตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย อ๋อมีรูปครับ โอ้เสือเหรอ ใช่ไหมเนี่ยรูปเสือหรือเปล่าครับ ใช่ครับนี่ฮะมีรูปเสือ มีรูปน้องหมาด้วยครับมีคลิปเป็นคลิปวิดีโอครับ คลิปวิดีโอของน้องหมา
Genau, Kira, zeig mal, was du kannst, ja?
มีอ๋อนี่ครับมียูทูบเบอร์หลายคนมาทำเลยครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับ แปลว่าน่าจะของจริงครับนี่ฮะ อ๋อบ้านในอาคารจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ เขาบอกว่าน่าจะใช่ของจริงครับเป็นหลังคาส้มๆใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูนะ หลังคาส้มๆหลังคาส้มๆ สีมันอาจจะเพี้ยนหรือเปล่าเห็นแต่หลังคาสีฟ้าครับ อาจจะมีหลังคาส้มๆก็ได้นะ โอ้โหน่าสนใจจริงๆครับแล้วถ้าผมจะหาข้อมูลมาทำอีกนะครับถ้าหากว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับและถ้าหากว่าใครอยากไปดูพื้นที่จริงนะครับอยากมาดูเกาะนี้เองกดลิงก์ด้านล่างครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ